มื้อนี้ช่างบ่มาเฮ็ดงาน เพราะว่าเพิ่นโอบ สร้างเหล็กบั้งไฟแสนแล้วโอบมัน โอบไปเพราะว่า น้อยโพดมันบ่สมดุลกันมันก็เลยโอบ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นมาเฮ็ดงาน โอบปูนไปโอบปูนให้มันหนามันใหญ่ก็อังสิติดเกล็ด ช่างบ่มาเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะ แต่เว้นก็ค่ำคล้อยลงมา เอ่อเวลา สิบ เจ็ดนาฬิกากว่าๆเนาะ สี่โมงห้าโมงแลง มีแต่ช่างวังเว้นนี่ช่างเพิ่นมาทาสีบ่ ฝนก็เป็นอุปสรรคในการ สร้าง เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะฝนเร่งแล้วก็ ลำบากในการก่อสร้างเนาะ เนาะการสร้างพญานาคการสร้าง ศาลปู่ศาลปู่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว เก็บรายละเอียดเรียบร้อย ติดฝ้าติดนั่นทาสีเรียบร้อยแล้ว มีแต่สีช่วงบวงสรวงแล้วยังสิเอา หยังบ่ลง ผู้ละช่วงเสร็จแล้วผู้ละพี่น้องช่วง เฮ็ดองค์พญานาคสององค์นี่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิบวงสรวง กำลังพ่นสี ช่างมันกำลังพ่นสีขาว ภูขาวกำลังเรียบร้อยนั่งแต่ส่วนหัว ส่วนหัวทั้งเทิงขึ้นไปก็ช่างกำลังเฮ็ด กำลังทำ เอาหินมาลงถม คลองตัวนั้นนะ อืม นี่สร้างมันกำลังเล็ง ทำเศียรพญานาคให้แล้วก่อนลอยกระทงใช่ไหม สีขาวมันก็พ่นมาเรียบร้อยแล้วยังแต่ ส่วนหัวกำลัง ตกแต่ง เขียนลายเขียนประดับประดาติดแผงหลัง อันนี้ เป็นเขาหินมาลงอยู่ครับพื้นที่ทางขึ้นมา ถมดินมันเป็นรูปอยู่หันมันก็เอาหินมาถม อืม อืม ดำกำลัง สี โอ้ ปู่ดำแสนสิริ กำลังระบายสี ส่วนหัว อันนี้หญ้าขาว หญ้าขาวโอ้งามสวยงามพี่น้อง หญ้าขาวหญ้าขาว อืม หญ้าขาว อันนี้ปูดำ ทางมันกำลัง ขมักเขม้นในการ อันนี้หญ้าขาว
ว่า น้อยดิ
แม่น้ำกันสองอันมันยังมาแกะแกะโอ้ยเปียพากี
ผู้สาวกันไว้บ่
เปียพวกพระ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่เด้อแต่ละพ่อแม่
สวยงามตามทองเหลือง
เช่าเชี่ยวมากเลย
องค์ปูดำปูขาว สวยบ่มา สวยงามแล้ว อ่าเพิ่นมาเทคอนกรีตตัวนี้ เรียบร้อยแล้วตัวนี้ อ๋อถือ สวยงามบ่ หญ้าขาวนี่แล้วแล้วตัวนี้ เจ้าเฮ็ดแล้ว เรียบร้อยว่าน มาเทกัน นี่เพิ่นย่านปูนโฟงใส่ อาแสลมมา เฮ็ดแล้วงามบ่อยู่วะ <laughs> เออ แล้วว่าน เออ แล้วว่านสร้างก็เก็บของกลับบ้านแล้ว โอ้ดอก เล็กน้อยสิบ่มาลักหนีบ่เนาะนี่เนาะ ตั้งกอดจอดอยู่นี่ <laughs> ปูยา ปูดำ ปูดำแสนสิริโอ้เงา อันนี้อาสมเพิ่น แล้วแล้วก็สวยงามพี่น้อง อืม ประมาณนี้แหละ อาสมเพิ่นสร้างเพิ่นก็เก็บของกลับบ้านแล้ว แล้วแล้วรอแต่ฉลอง ต้องเก็บ พุ่นละช่วง ว่าสิถ่ายย้อนแสงถ่ายบ่ได้เลย <laughs> เอออันนี้ อันนี้หญ้าขาว ผู้ดำหญ้าขาว อาสิถ่ายย้อนแสงถ่ายบ่ได้ ถ่ายย้อนแสง โอ้ฝีมือไว้สร้างงามขนาดเลย เอ้ยแลนด์มาร์คแห่งใหม่ แลนด์มาร์คทรงสิริ อันนี้หญ้า ปูดำ ปูดำหญ้าขาว อันนี้ข้างด้านหลังเพิ่น ด้านหลังก็สวยงามปานนี้ ด้านหลัง ด้านหน้า นี่ทั้งด้านหน้าหญ้าขาว อาทิตย์ท้าย ประมาณนี้พี่น้อง เสร็จสับเรียบร้อยแล้วสร้างก็กลับบ้านแล้ว สวยงามกันไปถ่ายภาพมุมสูงทั้ง หอระฆังลงมาสีงามเนี่ย ประมาณนี้เนาะ อืม อันนี้ทั้งด้านหาง อืม อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฮักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้ผิดพลาดในคลิปของเฮาใหม่ๆอีกต่อไปทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง อันนี้คือจักรยานคู่ชีพ <laughs> สามล้อ ไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งห้างต่อโอ้ห้างต่อประสันก็คันมาไปไปเบิ่งห้างเข่งที่มันใหญ่ตรงนี้จากโบสถ์มาเนาะ เอามันคือบ่ให้ปิด